ทันTech
ในโลกสังคมออนไลน์การติดต่อสื่อสารทุกวันนี้ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส และแน่นอนว่าแอปพลิเคชันยอดนิยมที่คนไทยส่วนใหญ่มีไว้ติดเครื่องก็คือ LINE หลายคนใช้ LINE ในการติดต่อสื่อสารกับกลุ่มเพื่อน บางคนใช้ LINE เป็นเพื่อนแก้เหงา หรือบางคนใช้สำหรับการทำงาน และแน่นอนว่าผู้ที่เล่น LINE ส่วนใหญ่จะต้องมีกลุ่มต่างๆหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนเก่า กลุ่มที่ทำงาน หรือกลุ่มเพื่อนมหาวิทยาลัยดังนั้นการพูดคุยในกลุ่มสมาชิก ทุกคนควรให้ความสำคัญกับมารยาทในการพูดคุย เพื่อไม่ให้การเล่นไลน์ของเรานั้น สร้างความน่ารำคาญหรือขุ่นข้องหมองใจให้กับผู้อื่น พฤติกรรมแรกที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง คือการนำความลับของเพื่อนมาเปิดเผยในกลุ่ม เช่น แคปหน้าจอของเพื่อนที่โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์มาเม้าท์มอยกับคนอื่นๆ เพราะเราอาจจะสนุก แต่คนที่โดนอาจไม่สนุกด้วยแน่ ต่อมาคือพฤติกรรมของการอ่านแล้วไม่ตอบ โดยเฉพาะการขอความเห็นจากสมาชิกในกลุ่ม เนื่องจากไลน์สามารถแจ้งจำนวนผู้ที่เห็นข้อความของเราได้ว่ามีกี่คน ยิ่งมีคนอ่านเยอะแต่ไม่มีคนตอบ อาจทำให้ผู้ส่งรู้สึกสูญเสียความมั่นใจได้ ดังนั้นหากใครอ่านแล้วก็ควรตอบเพื่อรักษาน้ำใจผู้ถามกันสักนิด อีกพฤติกรรมที่ไม่ควรทำคือการพูดคุยในเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ เพราะนอกจากจะสร้างความรำคาญด้วยบทสนทนายาวเหยียดแล้ว อาจทำให้บางคนคิดว่าทำไมไม่ไปคุยกันสองคนล่ะ เรื่องที่คุยกันอยู่เนี่ย ฉันต้องรู้ด้วยเหรอ ต่อไปคือการส่งข้อความและสติกเกอร์รัวๆเพื่อก่อกวนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาใดก็ตาม เพราะการกระทำแบบนี้นอกจากจะเปลืองแบตเตอรี่แล้ว ยังสร้างความรำคาญให้กับสมาชิกในกลุ่มอีกด้วย อีกพฤติกรรมที่ไม่ควรทำในกลุ่ม LINE คือการแชร์ข่าวลือและข่าวที่ไม่เป็นความจริง ไปยังกลุ่มต่างๆ อย่าลืมว่าการกระจายข่าวสารในโลกโซเชียลรวดเร็วมาก โดยเฉพาะในกลุ่ม LINE เพราะคนหนึ่งคนไม่ได้มีกลุ่มเพียงกลุ่มเดียว ดังนั้นควรตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวสารที่ได้รับ ก่อนที่จะนำไปส่งต่อให้เรียบร้อยก่อน ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ พฤติกรรมที่ยกตัวอย่างมาสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเล่นโซเชียลมีเดียได้ทุกประเภท ขอเพียงเรารู้จักใช้มารยาททางสังคม ทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์ให้เหมือนกัน ระมัดระวังคำพูดและการกระทำของตนเอง มีสติทุกครั้งก่อนที่จะพิมพ์อะไรลงไป โดยให้คิดไว้เสมอว่าเราไม่ชอบอะไร ก็อย่าไปทำกับคนอื่น หากทำได้คุณก็จะมีความสุขจากการเล่นไลน์แล้วล่ะค่ะ